ลูกกูมันวิ่งไล่บนหัวมึงหรือไงไอ้แก
เล่นวิ่งเล่นบนหัวมึงน่ะ
แม่ แม่ใคร แม่แม่แกไปไหน
มันทำแม่
แกแล้วยังตอแหลอีก
บ้านหนูอายเขา แม่ไม่อายเขาหรอ ไปทะเลาะกันอยู่หน้าบ้านอะ
เพราะแกนั่นแหละ
แม่สองคนทะเลาะกันแล้วมันเกี่ยวอะไรกับหนูอะ
ก็ฉันมีลูกโง่ๆแบบแกไง ทำตัวให้เหมือนลูกชาวบ้านชาวช่องเขาบ้างนะ ดูหนูกิฟต์สินะ สอบเข้ามหาลัยได้ละ
แม่เลิกเอาหนูไปเปรียบเทียบกับคนอื่นสักทีได้ไหมอะ เมื่อไหร่แม่ก็พูดแบบนี้ตลอดอะเดี๋ยวก็คนนู้นดีเดี๋ยวก็คนนี้ดี หนูทนไม่ไหวแล้วนะแม่
ทนไม่ไหวก็ออกไปสิ ไม่น่ามีลูกโง่ๆแบบแกเลยนะ ไม่น่าเกิดเป็นลูกฉันเลย
ไปก็ไป ไม่คอยดูนะ ถ้าหนูไม่ได้ดี หนูจะไม่มีวันมาเหยียบที่นี่อีก
ไปเลย
เอ้าแม่ เป็นไรครับเนี่ยมานั่งร้องไห้ทำไมอ่ะ
ทำไงดีอะน้องไม่กลับมา3 วัน 3 คืนแล้วนะ แม่เป็นห่วงน้องอะลูก
เอ้าแล้วทำไมอยู่ดีน้องไม่กลับบ้านอ่ะ
เหมือนนั้นอะแม่เอาน้องไปเปรียบเทียบกับคนข้างบ้าน
ผมเคยบอกแม่แล้วใช่ไหมว่าอย่าเอาน้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นถึงน้องจะเรียนไม่เก่งอ่ะแต่น้องก็มีด้านอื่นที่ดีไม่ใช่เหรอ ตอนเด็กๆแม่ก็เคยทำแบบนี้กับผมไปแล้วนะกว่าผมจะผ่านมาได้ถึงทุกวันนี้มันยากแค่ไหนแม่ไม่รู้เลยเหรอ แล้วทีนี้จะเอายังไงเนี่ย
แม่ขอโทษลูก
อ้าวฉันก็นึกว่าใคร ยิลลี่ นี่แกซื้อรถยนต์แล้วเหรอ เก่งจังเลย
ไม่หรอกแก กว่าฉันจะมีวันนี้ได้อะฉันก็ลำบากมากๆเหมือนกัน กว่าจะซื้อรถซื้อบ้านอะเลือดตาแทบกระเด็นเลย
โห แกซื้อบ้านแล้วด้วยเหรอ สุดยอดไปเลยอะ
แกก็สู้ๆนะกิฟสมัยเมื่อก่อนน่ะ แกเรียนเก่งกว่าฉันอีก แกต้องทำได้
ขอบคุณสำหรับกำลังใจ ฉันเข้าบ้านก่อนนะ ฉันต้องรีบไปปั่นงานอะเยอะมาก
โอเคจ้ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วเจอกัน
เฮ
ลิลลี่ พ่อไปอยู่ไหนมาลูกแม่คิดถึงลูก หนูทำไมไม่ติดต่อแม่บ้างเลยอะลูกรู้ไหมอะแม่เป็นห่วงลูกมากรู้ไหม
หนูไม่ได้มาหาแม่ หนูมาหาพี่ห้าว
ลิลลี่ ไหนๆก็มาแล้วหนูอยากกินอะไรแม่ทำให้กินนะลูกนะ
พี่ห้าว พี่ห้าวคะ
อ้าว เยลลี่น้องรักของพี่ เป็นไงบ้างฮะ ได้ข่าวว่าธุรกิจไปได้ดีเลยนี่ใช่ไหมตอนนี้ซื้อทั้งบ้านทั้งรถแล้วนี่
ที่ฉันมีได้ทุกวันเนี้ย ก็เพราะว่ามีพี่คอยให้กำลังใจฉันไง
นี่แม่เห็นหรือยังครับ ถึงแม้แต่ก่อนน้องจะเรียนไม่เก่งและเกรดไม่ดีแต่ดูทุกวันนี้ดิ น้องก็สามารถประสบความสำเร็จได้
ลิลลี่ แม่ขอโทษนะลูกนะให้อภัยแม่นะ ตั้งแต่ลูกจากไปอะวันไหนแล้วที่แม่ไม่คิดถึงลูกแม่คิดถึงลูกทุกวันรู้ไหม ให้อภัยแม่นะลูกนะอย่าโกรธอย่าเกลียดแม่เลยนะ
ที่จริงอะหนูก็ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดแม่หรอกค่ะ แต่หนูแค่อยากทำให้แม่เห็น ว่าหนูก็ทำได้เหมือนคนอื่นเขาเหมือนกันอะ หนูคิดถึงแม่ค่ะแม่ก็คิดถึงลูกคิดถึงมากเลย
เอาละเอาละทั้งสองคนไม่ต้องร้องแล้ว ผมว่าเดี๋ยววันนี้เราออกไปกินอะไรข้างนอกกันฉลองกันดีกว่าดีไหม
อืม
ไป
ไปเถอะค่ะ
ไฮเจมส์ ฉันกำลังจะนั่งรถยนต์ลูกสาวฉันไปกินข้าว ไปด้วยกันไหมเจมส์
ไม่ไปหรอกเฮียไปเถอะค่ะ
ไปลูก ไป